มาบรรเลง นะครับเพื่อถวายเป็นพุทธิทานด้วย เมื่อหลวงพ่อจุดธูปเทียนเสร็จบรรเลงเพลงสาธุการได้ไหมครับ ญาติโยมพี่น้องพนมมือครับร่วมบำเพ็ญบุญญากิริยาวัตถุ น้อมนมัสการบูชาพระรัตนตรัยของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เพื่ออุทิศส่วนกุศลครับ แต่แล้วหลวงพ่อจะจุดธูปเทียนเครื่องดอกน้อยนะครับทั้งสองชุดหน้าอัฐิบูรพาจารย์ด้วยหน้าอัฐิผู้วายชนอุทิศส่วนกุศล เป็นทักษิณานุปทาน รำลึกถึงกตเวทิตาธรรมที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ญาติโยมได้ช่วยกัน บำรุงดูแลพัฒนาวัดกลางปักธงชัยแห่งนี้ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปญาตินิมนต์อาชนะรับรองครับ ขอเชิญญาติโยมพี่น้องทุกท่าน นะครับ เราจะได้ไหว้พระสมาทานเบญจศีล ไหว้พระพร้อมๆกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา